รักกันเสมอมา <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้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 ยโอ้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 ยโอ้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 ยทำไมเธอสวยจังนะ สวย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 เธอนะ ไม่รู้ว่าวันนี้เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะ วันนี้พี่เล็กก็ สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ วันนี้ไม้สวยๆนะคะ น้องๆพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่เล็กมาให้ชม ต้นคุณนายตื่นสายกันนะคะ เห็นความสวยของเขาแล้วก็อดที่จะ ให้เพื่อนๆได้เห็นไม่ได้นะคะ <laughs> สวยงามมากเลย อันนี้เป็นต้นจบไปด้วยต้นอันนี้นะคะ คุณนายตื่นสายค่ะ คุณนายตื่น สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ วันนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆพี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดี สวัสดีวันนี้วันศุกร์ ยามเมื่อเราเจอกัน รักเธอทุกวัน ต้นไม้อย่างนี้นะคะเขาชอบแดดนะคะ แดดส่องถึงก็จะมีความออกดอกสวยงามนะคะ คุณนายตื่นสาย โอ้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 ยโอ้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 ยโอ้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 ยทำไมเธอสวยจังนะ สวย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 เธอนะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ พี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดี สวัสดีวันนี้วันซ้ำ สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ วันนี้ก็ สวยงามมากเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ก็ รักกันเสมอมา <laughs> สวัสดีค่ะ รักกันเสมอมา <laughs> สวัสดีค่ะ ส่งรอยยิ้มส่งความสุขให้กันตลอดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของพี่เล็ก วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนตื่นสาย แต่เราไม่ตื่นสายนะคะ เราตื่นเช้าทุกวันค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็มีกันและกันเห็นความสวยของเขาแล้วก็อดที่จะ ให้เพื่อนๆได้เห็นไม่ได้นะคะ <laughs> สวยงามมากเลย อันนี้เป็นต้นรักกันเสมอมา <laughs> สวัสดีค่ะไม้สวยๆนะคะ น้องๆพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่เล็กมาให้ชม ต้นคุณนายตื่นสายกันนะคะไม้สวยๆนะคะ น้องๆพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่เล็กมาให้ชม ต้นคุณนายตื่นสายกันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ วันนี้ก็ สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ วันนี้ก็เห็นความสวยของเขาแล้วก็อดที่จะ ให้เพื่อนๆได้เห็นไม่ได้นะคะ <laughs> สวยงามมากเลย อันนี้เป็นต้นทางนะคะ เป็นพุ่มเลยเนาะ เป็นพุ่มสวยงามเลยนะคะ ตอนนี้ก็ แดดแจ่มสวยนะคะ เพราะว่าต้น สวยงามมากเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ก็ งาม สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ วันนี้ก็ค่ะ โอ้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 ย <laughs> สวยสวยค่ะ แงนมองท้องทางนะคะ เป็นพุ่มเลยเนาะ เป็นพุ่มสวยงามเลยนะคะ ตอนนี้ก็ แดดแจ่มสวยนะคะ เพราะว่าต้นไม้ที่แขวนไว้นะคะ เห็นไหมคะ แขวนใส่กระถางสาย แต่เราไม่ตื่นสายนะคะ เราตื่นเช้าทุกวันค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็มีการและการนะคะ เป็นพุ่มเลยเนาะ เป็นพุ่มสวยงามเลยนะคะ ตอนนี้ก็ แดดแจ่มสวยนะคะ เพราะว่า โอ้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 ยโอ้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 ยโอ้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 ยทำไมเธอสวยจังนะ สวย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 เธอนะ สวยงามมากเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ก็ได้ลงคลิปทำคลิปกันไปแล้วหนึ่งนะ เสนอไปแล้วนะคะหนึ่งรายการ อันนี้เป็นรายการที่สองนะคะ เห็นไหมคะ ดอกส่งรอยยิ้มส่งความสุขให้กันตลอดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของพี่เล็ก วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนได้ลงคลิปทำคลิปกันไปแล้วหนึ่งนะ เสนอไปแล้วนะคะหนึ่งรายการ อันนี้เป็นรายการที่สองนะคะ เห็นไหมคะ ดอกสิค่ะบ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันนะคะ ถ่ายตอนแดดด้วยนะคะ ก็อาจจะ แจ่มดีเนาะท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะวันนี้ สวยงามค่ะบ๊ายบายค่ะคลิปหน้าเจอกันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ วันนี้สีชมพูอมสวยนะคะ อ้าวดูค่ะดูค่ะดูความสวยของเขานะคะ เพื่อนๆพี่เล็กก็ท่านส่งรอยยิ้มส่งความสุขให้กันตลอดนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของพี่เล็ก วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนไม่รู้ว่าวันนี้เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะวันนี้พี่เล็กก็ค่ะ โอ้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 ย สวยสวยค่ะ แงนมองท้องไม่รู้ว่าวันนี้เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะวันนี้พี่เล็กก็นั่นน่ะสวยจริงๆเธอน่ารักอย่างเงี้ย น่ารัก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  เห็นความสวยของเขาแล้วก็อดที่จะ ให้เพื่อนๆได้เห็นไม่ได้นะคะ สวยงามมากเลยอันนี้เป็นต้นจบไปด้วยต้นอันนี้นะคะคุณนายตื่นสายค่ะ คุณนายตื่นได้ลงคลิปทำคลิปกันไปแล้วหนึ่งนะ เสนอไปแล้วนะคะหนึ่งรายการอันนี้เป็นรายการที่สองนะคะเห็นไหมคะ ดอกสีฟ้า ยามเมื่อเราเจอกัน รักเธอทุกวัน ไม้สวยๆนะคะ น้องๆพี่ๆทุกคนนะคะวันนี้พี่เล็กมาให้ชม ต้นคุณนายตื่นสายกันนะคะถ่ายตอนแดดด้วยนะคะ ก็อาจจะ แจ่มดีเนาะท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะวันนี้ สวยงามได้ลงคลิปทำคลิปกันไปแล้วหนึ่งนะ เสนอไปแล้วนะคะหนึ่งรายการอันนี้เป็นรายการที่สองนะคะเห็นไหมคะ ดอกสายตอนแดดด้วยนะคะ ก็อาจจะ แจ่มดีเนาะท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะวันนี้ สวยงามเห็นความสวยของเขาแล้วก็อดที่จะ ให้เพื่อนๆได้เห็นไม่ได้นะคะ สวยงามมากเลยอันนี้เป็นต้นไม้อย่างนี้นะคะเขาชอบแดดนะคะ แดดส่องถึงก็จะมีความออกดอกสวยงามนะคะคุณนายตื่นสายสีชมพูอมสวยนะคะ อ้าวดูค่ะดูค่ะดูความสวยของเขานะคะ เพื่อนๆพี่เล็กก็ถ่ายตอนแดดด้วยนะคะ ก็อาจจะ แจ่มดีเนาะท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะวันนี้ สวยงามได้ลงคลิปทำคลิปกันไปแล้วหนึ่งนะ เสนอไปแล้วนะคะหนึ่งรายการอันนี้เป็นรายการที่สองนะคะเห็นไหมคะ ดอกรักกันเสมอมา <laughs> สวัสดีค่ะสาย แต่เราไม่ตื่นสายนะคะ เราตื่นเช้าทุกวันค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็มีกันและกันค่ะ โอ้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 ย <laughs> สวยสวยค่ะ แงนมองท้องจบไปด้วยต้นอันนี้นะคะ คุณนายตื่นสายค่ะ คุณนายต้นไม้ที่แขวนไว้นะคะ เห็นไหมคะ แขวนใส่กระถางนะคะ เป็นพุ่มเลยเนาะ เป็นพุ่มสวยงามเลยนะคะ ตอนนี้ก็ แดดแจ่มสวยนะคะ เพราะว่าต้นจบไปด้วยต้นอันนี้นะคะ คุณนายตื่นสายค่ะ คุณนายต้นไม้อย่างนี้นะคะเขาชอบแดดนะคะ แดดส่องถึงก็จะมีความออกดอกสวยงามนะคะ คุณนายตื่นสาย สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ